สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องที่น่าสนใจมากนะคะ คือเรื่องวิธีพัฒนาตัวเองของทนายความในสหรัฐอเมริกา
ทนายกฤษดานะครับจะขออนุญาตแนะนำว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าท่านไม่มีความรู้ทางด้านข้อกฎหมายนะครับไม่เคยประสบพบเจอหรือว่าขั้นตอนหรือกระบวนการในการดำเนินคดีเนี่ยมันมีข้อเท็จจริงข้อกฎหมายยังไงนะครับมีพยานหลักฐานที่จะนำมาสนับสนุนเกี่ยวกับในเรื่องดังกล่าวยังไงนะครับที่จะเป็นประโยชน์แก่ผลทางคดีของท่านนะครับ ซึ่ง ทางทนายกฤษดาและทีมงานเนี่ยก็เลยเกิดความคิดกันว่าจะรวบรวมนะครับข้อเท็จจริงที่เป็นประโยชน์และข้อกฎหมายที่สำคัญนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ในการเผยแพร่นะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รับรู้สิ่งที่อยู่ในห้องพิจารณาคดีนะครับที่ไม่สามารถถ่ายทอดหรือบันทึกวิดีโอออกมาได้เนี่ยนำมาจัดทำเป็นคลิปนะครับเผยแพร่ให้ความรู้แก่ท่านนะครับเดี๋ยวเชิญติดตามรับชมได้เลยนะครับ
ค่ะ วงการที่เรารู้กันว่าการแข่งขันนี่สูงมากจริง ๆ มีบทความหนึ่งชื่อ 7 แนวทางพัฒนาตนเองของทนายอเมริกัน ของทนายกฤษดาดวงชอุ่ม เขาพูดถึงเรื่องนี้ได้น่าสนใจมากเลยค่ะ
ครับผม ระบบกฎหมายแบบ adversarial ของเขาเนี่ยมันเหมือนการต่อสู้กันจริง ๆ ในศาลเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แพ้ชนะนี่วัดกันที่ฝีมือ ทักษะ ความเฉียบคม เพราะฉะนั้นการหยุดพัฒนาตัวเองนี่ไม่ได้เลย
ครับ ไม่งั้นอาจจะเสียเปรียบคู่ต่อสู้ หรือที่บทความใช้คำว่า อาจจะกลายเป็นแค่ทนาย PowerPoint นะครับ
อ๋อ คือเก่งนำเสนอ แต่พอลงสนามจริงอาจจะไม่เฉียบเท่า
ประมาณนั้นเลยครับ
งั้นเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า 7 แนวทางหลักๆ ที่เขาใช้กันเนี่ยมีอะไรบ้าง เริ่มจากแนวทางแรกเลยนะคะสำคัญมาก
ครับผม
การศึกษาต่อเนื่องภาคบังคับ หรือที่เรียกสั้นๆว่า CLE นะคะ
Continuing Legal Education อันนี้คือบังคับเลยใช่ไหมครับ
บังคับเลยค่ะ แทบทุกรัฐเลยนะคะ ทนายต้องเก็บหน่วยกิตอบรมประมาณ12ถึง24 หน่วยต่อปีแล้วแต่รัฐไป
โห ก็ไม่น้อยนะครับ
ใช่ค่ะ รูปแบบก็มีหลากหลายนะคะ แบบมีทั้งออนไลน์ สัมมนา หรือเวิร์กช็อปก็มี หัวข้อก็ครอบคลุมหมดเลยทั้งเทคนิคสืบพยาน จริยธรรม หรืออัปเดตกฎหมายใหม่ ๆ
ครับ
ที่สำคัญสุดๆ คือ ถ้าไม่เรียนไม่ครบหน่วยกิตเนี่ย ต่อใบอนุญาตไม่ได้เลยนะคะ
โอ้โห เข้มงวดจริงจังมาก คือมันไม่ใช่แค่ข้อบังคับ แต่มันสะท้อนเลยว่า ระบบกฎหมายเขาต้องการให้ทนายมีความรู้ทันสมัยตลอดเวลาจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นมาตรฐานขั้นต่ำแล้วก็กระตุ้นให้เกิดการแข่งขันด้านความรู้กันตลอด
ครับผม ในระบบ adversarial นี่สำคัญมากเลย
แล้วนอกจากการเรียนที่เป็นทางการแบบนี้แล้วมีอะไรที่เขาทำกันเป็นประจำอีกไหมคะ
มีครับ อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย คือการอ่านพวก case law หรือคำพิพากษาบรรทัดฐานล่าสุด รวมถึงกฎหมายใหม่
อ่านกันทุกวันเลยเหรอคะ
ๆ หลายคนนี่เริ่มวันด้วยการอ่าน slip opinions เลยนะครับ คือคำพิพากษาศาลสูงที่เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลย
โอ้ต้องขยันมาก ๆ เลยนะคะเนี่ย
ครับ แล้วก็ต้องอาศัยพวกฐานข้อมูลกฎหมายใหญ่ ๆ ด้วย อย่างLexisNexis Westlaw พวกเนี้ยครับ
ทำไมการตาม case law ถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะคะ
เพราะว่าในระบบ common law เนี่ย หลัก precedent หรือบรรทัดฐานจากคำพิพากษาเดิม มันมีผลผูกพันคดีต่อ ๆ ไปครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
การรู้ข้อมูลล่าสุดนี่จึงไม่ใช่แค่เรื่องดี แต่แบบว่ามันจำเป็นอย่างยิ่งเลยครับสำหรับการวางแผนคดี การวางกลยุทธ์ พลาดนิดเดียวอาจจะหลงทางได้เลย
พอมีความรู้แน่นแล้วก็ต้องฝึกฝนภาคปฏิบัติด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แนวทางที่ 3 กับ 4 นี่มักจะทำควบคู่กันเลย
คือการฝึกภาคปฏิบัติอย่าง Moot Court หรือ Mock Trial การซ้อมว่าความในศาลจำลอง
ครับ แม้จะทำงานแล้วก็ยังซ้อมกันอยู่เรื่อย ๆ นะครับ มีการทำ cross examination drills ฝึกซักค้านพยานกันด้วย
เหมือนซ้อมก่อนลงสนามจริงตลอดเวลาเลยนะคะ
ใช่ครับ และอีกอย่างที่สำคัญมากในวัฒนธรรมเขาคือการมีพี่เลี้ยงหรือ mentor ที่เป็นทนายรุ่นพี่ senior attorney คอยให้คำปรึกษา
อ๋อ อันนี้ดีจังเลยค่ะ
แล้วก็มีการตั้งกลุ่มเล็กๆ แบบ peer review หรือ mastermind group สัก 4-5 คน มาช่วยกันวิเคราะห์คดี แลกเปลี่ยนมุมมองกัน
การซ้อมในศาลจำลองนี้มันช่วยให้ได้ลองผิดลองถูก โดยต้องไม่ต้องเสี่ยงกับคดีจริงใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ได้ลับคมทักษะเต็มที่ ส่วนการมี mentor หรือกลุ่ม peer review เนี่ย มันช่วยสร้างเครือข่ายการเรียนรู้ที่ดีมากๆเลยครับ ได้มุมมองหลากหลายขึ้น
มาถึงแนวทางที่ 5 อันนี้ทันสมัยมาก ๆ ค่ะ คือการใช้เทคโนโลยีแล้วก็ AI
ครับผม เรื่องนี้กำลังมาแรงเลย
เดี๋ยวนี้ทนายรุ่นใหม่ ๆ ในอเมริกาเขาใช้เครื่องมือ AI อย่างLex Machina CaseText CoCounsel ช่วยทำงานกันเยอะแล้ว
ครับ ใช้ช่วยร่างเอกสารกฎหมาย หรือที่เรียกว่า legal brief ได้
แล้วก็ยังมีการใช้ predictive analytics วิเคราะห์ข้อมูลคดีเพื่อคาดการณ์แนวโน้มด้วย แบบนี้น่าจะช่วยประหยัดเวลาได้เยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ เทคโนโลยีมันเปลี่ยนวิธีทำงานไปเยอะเลย เพิ่มประสิทธิภาพได้มาก แต่ในขณะเดียวกันมันก็สร้างความต้องการทักษะใหม่ๆ ขึ้นมาด้วย
หมายความว่ายังไงคะ
คือทนายต้องเรียนรู้ที่จะใช้เครื่องมือพวกนี้ให้เป็น ใช้ให้ฉลาด แล้วก็ต้องรู้จักตรวจสอบผลลัพธ์จาก AI ด้วย ไม่ใช่แค่เก่งกฎหมายอย่างเดียว ต้องมีทักษะดิจิทัลควบคู่กันด้วยครับ
อืม เข้าใจเลยค่ะ เก่งกฎหมาย เก่งเทคโนโลยีแล้วยังไม่พอใช่ไหมคะ ยังมีเรื่อง soft skills อีก
ครับผม แนวทางที่ 6 นี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย
ทักษะด้านบุคคล อันนี้ก็น่าสนใจนะคะ เขาให้ความสำคัญกับการฝึกพูดในที่สาธารณะ การเจรจาต่อรอง การสื่อสารกับลูกความ
ใช่ครับ ถึงขนาดมีหลักสูตรเรื่อง emotional intelligence หรือ EQ สำหรับทนายโดยเฉพาะเลย
มีคำกล่าวที่ว่า คดีอาจจะชนะ แต่ลูกค้าจะกลับมาหาเราอีกไหม ขึ้นอยู่กับ soft skills อันนี้จริงไหมคะ
ผมว่าจริงมาก ๆ ครับ สุดท้ายแล้วงานกฎหมายมันก็คือเรื่องของคนกับคน การสร้างความไว้วางใจ การเข้าใจลูกความ การสื่อสารที่ดี การเจรจาที่มีประสิทธิภาพ
สำคัญกว่าที่คิดนะคะ
ครับ ความรู้กฎหมายแน่น แต่ถ้าสื่อสารไม่เป็น เข้าไม่ถึงใจลูกความ ก็อาจจะรักษาความสัมพันธ์ระยะยาวไว้ไม่ได้
ตั้งเป้าไปเลยว่าไตรมาสนี้จะขึ้นศาลกี่ครั้ง เขียนบทความกี่ชิ้น หรือหาลูกค้าใหม่กี่รายแบบนี้เหรอคะ
ใช่ครับ เช่น ขึ้นศาล10 ครั้ง เขียนบทความกฎหมาย 3 ชิ้น หรือหาลูกค้าใหม่ 20 รายใน 6 เดือน อะไรแบบนี้
มันทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะคะ
ครับ มันช่วยรวบทุกอย่างเข้าด้วยกัน ทำให้การพัฒนาตัวเองในแต่ละด้านที่เราคุยกันมาทั้งหมด ทั้งเรื่องเรียน เรื่องฝึก เรื่องเทคโนโลยี หรือ soft skills เนี่ย มันมีโครงสร้างที่จับต้องได้ ติดตามผลได้จริง
เปลี่ยนจากแค่อยากเก่งขึ้นลอยๆ ให้เป็นแผนที่ทำได้จริง
ถูกต้องครับ
ฟังดูแล้วทนายความในอเมริกาเนี่ยต้องพัฒนาตัวเองกันแบบรอบด้าน เข้มข้น แล้วก็เป็นระบบมากๆเลยนะคะ
ครับผม ทั้งการเรียนรู้ภาคบังคับ ฝึกฝนสม่ำเสมอ ปรับตัวกับเทคโนโลยี พัฒนาทักษะด้านคน และก็ต้องมีเป้าหมายชัดเจนด้วย ถึงจะยืนหยัดในวงการได้
เป็นแนวทางที่น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ
ครับ ก็น่าคิดต่อนะครับว่า แล้ววิชาชีพอื่น ๆ ล่ะ ที่ต้องการการปรับตัวสูงเหมือนกัน จะเอาแนวทางพัฒนาตัวเองที่เข้มข้นต่อเนื่อง และเป็นระบบแบบนี้ไปปรับใช้ได้ยังไงบ้าง
นั่นสิคะ
แล้วถ้ามองไปข้างหน้า โดยเฉพาะเมื่อ AI มีบทบาทมากขึ้นเรื่อย ๆ เนี่ย การพัฒนาทนายความ หรือแม้แต่วิชาชีพอื่น ๆ ในอนาคต มันจะมีหน้าตาเปลี่ยนไปทางไหน อันนี้น่าติดตามมากครับ